สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวหลักสูตรการติวสอบให้เป็นทนายความของบริษัท DB Corporation นะครับสำหรับหลักสูตรของเราเราจะเน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติจริง เพราะว่าในการสอบทนายความถึงแม้จะต้องการคะแนนสอบผ่าน 50 คะแนนก็ผ่านแล้ว แต่คะแนนส่วนใหญ่อยู่ที่การทำข้อสอบอัตนัยหรือการเขียน ถ้าเราไม่ได้มีการเขียนลงในเอกสารแบบฟอร์มจริง มือเราก็จะแข็ง แล้วก็ในเวลานั้นเวลาทำข้อสอบคิดไม่ออกครับ ผมเคยผ่านการสอบทนายความ และเคยติวให้กับเพื่อนๆที่เป็นทนายความ รู้ปัญหาดี สำหรับในบริษัท DB Corporation หลักสูตรของเรา เมื่อผู้เรียนได้เรียนกับเราแล้ว จะได้รับการตรวจข้อสอบจากผู้ที่เป็นทนายความ เกี่ยวกับคำคู่ความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคำฟ้อง คำร้อง คำขอ คำแถลง รวมถึงหนังสือหรือเอกสารทางกฎหมายต่างๆ นอกจากนี้แล้วบริษัท DB Corporation ยังมีสำนวนที่คดีได้ถึงที่สุดแล้ว หลายสำนวน ให้ผู้เรียนได้ศึกษาจริง และเห็นความเป็นไปของแบบฟอร์มต่างๆ สไตล์การเขียนคำร้องต่างๆ ซึ่งมีอยู่มากมายสำหรับหลักกฎหมายในการเขียนคำฟ้อง ไม่ว่าจะเป็นคำฟ้องแพ่งคำฟ้องคดีอาญา เราก็มีให้เรียน ซึ่งไม่ยากนักถ้าจับหลักการเขียนได้ เหมือนกับที่ผู้เรียนได้ผ่านการเรียนระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์มา สำหรับผู้ที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อผมได้ที่ www.dbcorp.co.th และ Facebook Fanpage DB Corporation สวัสดีครับ